เมื่อสามคุณปู่วัยเก๋ากลับมาโดนโกงเงินเกษียณตอนแก่ บ้านก็จะถูกยึดพวกเขาจึงไม่มีทางเลือก จึงตัดสินใจรวมตัวกันไปปล้นธนาคาร พวกเขาจะอาศัยความเก๋าทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้หรือไม่ ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Going in Style สามเก๋าปล้นเขย่าเมือง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับคุณปู่โจ เขามาที่ธนาคารแห่งนี้เพื่อพบกับไอ้ชาร์คพนักงานแบงก์สุดหน้าเลือดที่ชอบเอาเปรียบประชาชน อีพนักงานแบงก์ก็บอกโจว่าเขาค้างค่าบ้านมาหลายงวด เห็นซองสีเหลืองผมก็รู้เลยว่าคุณไม่ได้ผ่อนชำระ โจบอกก็แน่สิอยู่ดีๆ ดอกเบี้ยก็ขึ้น 3 เท่า ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเหตุผลก็คืออีชักพนักงานแบงก์คนนี้ ได้หลอกให้คุณปู่โจรีไฟแนนซ์บ้าน โดยแอบใส่เงื่อนไข tricky ลงไปในสัญญา โจก็บอกว่าเขาเสียบ้านไปไม่ได้ เพราะว่าลูกกับหลานสาวเขาก็อาศัยอยู่ในบ้านด้วย ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่นั้น อยู่ดีๆ ตอนนั้นก็มีแก๊งโจรพร้อมอาวุธครบมือ เข้ามาปล้นแบงค์และสั่งให้ทุกคนนั้นนอนหงาย ตอนนั้นไอ้ชักก็ตกใจกลัวแล้วก็บ่นพึมพำไอ้โจรได้ยินก็เดินเข้ามาบอกให้มันหุบปาก ตอนนั้นคุณปู่โจก็บอกว่าเขานั้นเหน็บกินขา ไอ้โจรก็เหมือนจะใจดีและบอกให้คุณปู่ลุกขึ้นนั่งได้ คุณปู่ก็พยายามยื่นกระเป๋าตังค์ของเขาให้ไอ้โจร แต่เจ้าโจรคนนี้กลับบอกว่ามันไม่ต้องการ และบอกว่าเป็นหน้าที่ของสังคมที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุ คุณปู่ได้ทีบอกแหมใจดีไม่เหมือนไอ้ชักพนักงานแบงค์คนนี้เลย ไอ้โจรได้ยินก็เลยจัดการแก้แค้นแทนคุณปู่ให้ เดินไปบอกว่ามึงใช่ไหมชื่อไอ้ชัก มึงจะยึดบ้านเขาเลยไอ้เวรส่งกระเป๋าตังค์มึงมาไม่งั้นกูยิงไส้แตก ไอ้ชักก็เลยโดนเอาเงินไปหมดกระเป๋าตังค์ ตอนนั้นเหล่าสมาชิกโจรก็ขนเงินเสร็จเรียบร้อย และเดินกลับออกไปอย่างสบายแห่ทิ้งให้ไอ้ชักนอนกลัวจนฉี่แตก หนังตัดมาอีกทีเหล่า FBI ก็เรียกคุณปู่ไปสอบปากคำ คุณปู่โจนั้นเหมือนจะเห็นรอยสักรูปนักรบที่อยู่บนคอของไอ้โจร ซึ่งเป็นตำหนิสำคัญที่ดูเหมือนจะระบุตัวไอ้โจรได้ หลังจากให้ปากคำเสร็จเลเชลลูกสาวของเขาก็มารับกลับบ้าน บุกลินหลานสาวคนสนิทของโจก็บอกว่าปู่เจ๋งไปเลยแหมได้อยู่ในเหตุการณ์ปล้นแบงค์ด้วย วันรุ่งขึ้นโจก็ได้มาพบกับเพื่อนซี้ของเขาอีก2คน นั่นก็คือวิลลี่และอัลเบิร์ต ซึ่งทั้งคู่ก็ได้อ่านข่าวเรื่องที่โจเข้าไปติดอยู่ในแบงค์ จากนั้นระหว่างที่ทั้ง3คนนั้นนั่งคุยกัน วิลลี่ก็ถามโจว่าเขาได้รับจดหมายจากบริษัทเหมือนกันหรือเปล่า ดูเหมือนว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องกองทุนเกษียณบำนาญของพวกเขา วันรุ่งขึ้นเหล่าพนักงานทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ไปรวมตัวกันที่โรงงาน และพวกเขาก็ได้รับข่าวร้ายว่าโรงงานกำลังจะปิดตัวลง และย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนาม ยิ่งไปกว่านั้นเงินกองทุนเกษียณที่ถูกหักมาตลอด 30 ปี บริษัทก็จะเลิกจ่ายถ้าอยากได้มึงก็ไปฟ้องเอา เรียกได้ว่าทุกคนก็ต่างพากันช็อกไปทั่วหน้า จากนั้นสามเพื่อนซี้ก็มานั่งเมาส์กันต่อที่ร้านประจำ โจก็บ่นว่าถ้าไม่มีเงินบำนาญบ้านเขาต้องถูกยึดแน่ๆ ถึงแม้พวกเราจะฟ้องศาลแรงงานป่านนั้นพวกเราก็คงตายห่ากันไปแล้ว ทั้ง3คนนั้นเครียดมากถึงขนาดไม่กล้าสั่งพายมากินเพราะไม่รู้ว่าเงินของพวกเขานั้นจะหมดลงเมื่อไหร่ ต่อมาคืนนั้นทั้ง3คนก็มานั่งดูทีวีด้วยกัน วิลลี่กับอัลเบิร์ตนั้นเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ก่อนโจจะกลับไปวิลลี่ก็ได้ถามเขาว่า พวกเราจะโอเคใช่ไหม โจก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีทางออก โจเดินข้ามถนนกลับมาถึงบ้านของเขา และแล้วก่อนที่เขาจะเข้าบ้านเขาก็ได้เจอกับซองจดหมายสีแดง ซึ่งส่งมาทวงเงินค่าบ้านไม่อย่างนั้นบ้านก็จะโดนยึดเช้าวันต่อมาเราก็จะเห็นคุณปู่วิลลี่มาที่โรงพยาบาล ซึ่งดูเหมือนเขาจะป่วยเป็นโรคไตและต้องมาฟอกเลือดอยู่เป็นประจำ แต่วันนี้หมอที่ดูแลเขาก็บอกกับเขาว่า อาการของวิลลี่นั้นแย่ลงเรื่อยๆ การฟอกเลือดอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ หมออยากจะให้วิลลี่นั้นคุยกับครอบครัวและเพื่อนสนิทของเขาเผื่อว่าจะมีใครสนใจบริจาคไตให้เขาบ้างวิลลี่ก็รับปากว่าเขาจะลองไปคุยดูวิลลี่กลับมาถึงบ้านวิดีโอคอลคุยกับลูกสาวและหลานของเขาแต่ดูเหมือนวิลลี่ก็จะไม่กล้าบอกเรื่องที่เขานั้นป่วยหนักทางด้านอัลเบิร์ตก็รับ job พิเศษเป็นครูสอนเป่าแซกโซโฟนแต่ดูเหมือนอีเด็กอ้วนนี่มันจะสอนแล้วไม่จำเด็กอ้วนบอกหนูไม่อยากเป่าแซกหนูอยากเป็นบียองเซ่อัลเบิร์ตบอกเออเดี๋ยวกูบอกยายมึงให้หลังจากนั้นแอนนี่ก็เดินออกมาส่งอัลเบิร์ตซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนว่าคุณย่าแอนนี่คนนี้ก็จะแอบชอบอัลเบิร์ตมาตั้งแต่สมัยเขายังเป็นวัยรุ่นตัดกลับมาที่คุณปู่โจของเราอีกครั้งวันนี้เขาก็มารอรับหลานสาวที่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมดูเหมือนว่าตาหลานคู่นี้จะสนิทกันมากอาจเป็นเพราะพ่อของบุ๊กลินนั้นทิ้งไปไม่ได้ดูแลเธอคืนนั้นทั้ง3คนก็มารวมตัวกันที่สมาคมคนแก่ในย่านของเขาระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังนั่งกินบุฟเฟ่รสชาติหมาไม่แดกโจมองไปรอบๆเห็นเหล่าคนแก่ที่อยู่ในที่แห่งนี้เขาก็รู้สึกสิ้นหวังและอยากจะทำอะไรขึ้นมาบางอย่างตอนนั้นโจก็เลยตัดสินใจบอกเพื่อนอีกทั้งสองคนว่าเขาอยากจะปล้นแบงค์วิลลี่กับอัลเบิร์ตนั้นก็นึกว่าโจนั้นพูดเล่นแต่ตอนนั้นโจก็ควักซองจดหมายสีแดงขึ้นมาและบอกว่าบ้านกูกำลังจะถูกยึดอัลเบิร์ตก็บอกบ้านจะถูกยึดทำไมไม่บอกพวกเราบอกแล้วมึงจะช่วยอะไรได้พวกเรา3คนนั้นถังแตกโจบอกว่าไอ้ธนาคารพวกนี้มันขโมยความฝันไปจากพวกเรามันเป็นคนทำผิดแต่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยสักอย่างอย่างน้อยถ้าเราปล้นแบงค์และถูกจับเข้าคุกก็ยังมีที่นอนพร้อมอาหาร3มื้อแถมมีหมอรักษาอาการป่วยฟรีดีกว่าตอนนี้ซะอีกแต่ถ้าเราได้เงินวิลลี่ก็จะมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปเยี่ยมหลานได้บ่อยตามที่เขาต้องการแต่ทั้งสองคนก็กลัวที่จะถูกจับแต่โจก็บอกว่าไอ้โจรก่อนหน้านี้มันยังหนีไปได้เลยวิลลี่ก็บอกว่าแต่ไอ้พวกนั้นมันมีความว่องไวและคล่องแคล่วแต่พวกเรานั้นมีเบาหวานความดันและหัวใจยังคุยไม่ทันจบเพื่อนๆก็ยกเค้กวันเกิดมาให้วิลลี่จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแต่แล้วคืนนั้นวิลลี่ก็โทรกลับมาหาโจและบอกว่าเขาไม่อยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายแบบนี้อีกต่อไปแล้วเขาอยากจะลองเสี่ยงดูสักครั้งเหมือนกันอยากมีชีวิตที่บินไปหาหลานเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะสั่งพายมากินกี่ชิ้นก็สั่งได้ไม่ต้องกลัวเงินหมดจากนั้นโจก็พยายามเกลี้ยกล่อมอัลเบิร์ตแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่กล้าวันต่อมาคุณปู่ทั้ง3คนก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งโจกับวิลลี่นั้นบอกให้อัลเบิร์ตนั้นรออยู่บนรถและแล้วคุณปู่ทั้งสองคนก็เข้าไปในซูเปอร์แล้วทำการขโมยของต่างๆถือว่าเป็นการซ้อมก่อนที่พวกเขาจะไปปล้นธนาคารนั่นเองทั้งคู่ก็แยกย้ายกันขโมยของด้วยความเป็นโจรมือใหม่ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นอัลเบิร์ตก็รู้ว่าเพื่อนๆทั้งสองคนกำลังทำอะไรก็เลยตัดสินใจเดินตามเข้ามาในซูเปอร์และก็ได้เจอกับป้าแอนนี่ที่ทำงานพิเศษอยู่ที่นี่วิลลี่หยิบของเสร็จวิ่งออกมาจะขึ้นรถแต่ก็พบว่าอัลเบิร์ตนั้นไม่อยู่บนรถทางด้านโจก็วิ่งตามออกมาโดยมีน้องยามตามมาด้วยแต่ไม่เจออัลเบิร์ตก็เลยขโมยสกูตเตอร์ของอีป้าข้างๆคุณปู่ทั้งสองคนก็รีบบิดหนีด้วยความเร็วต่ำโดยมีน้องยามวิ่งไล่ตามมาอยู่แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปไม่รอดถูกจับกลับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตผู้จัดการร้านก็บอกคนบ้าอะไรขโมยไก่งวงเขาก็บอกเราคุณปู่ว่าครั้งนี้เขาจะปล่อยไปก่อนอัลเบิร์ตก็โมโหมากที่เพื่อนทั้งสองคนทำให้เขาต้องซวยไปด้วยแล้วก็ดูถูกว่าและจะไปปล้นธนาคารขนาดปล้นซูเปอร์ยังโดนจับเลยโจก็บอกวิลลี่ว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้การพวกเราต้องขอคำแนะนำจากโจรมืออาชีพโจเลยพาวิลลี่ไปหาเมอร์ฟี่ลูกเขยเก่าของเขาที่เปิดร้านขายกัญชาอยู่ตอนนี้โจก็บอกให้เมอร์ฟี่นั้นแนะนำอาชญากรมืออาชีพให้เขาหน่อยทางด้านอัลเบิร์ตที่ไม่เอาด้วยกับทั้งสองคนวันรุ่งขึ้นก็กลับมาที่ซูเปอร์มาซื้ออาหารตามปกติและก็ได้เจอกับป้าแอนนี่ที่เข้ามาหลีเขาอีกแล้วสุดท้ายอัลเบิร์ตก็ทนแรงตื้อของเธอไม่ไหว พากันไปจัดศึกรุ่นใหญ่กันมาหนึ่งยกหลังจากนั้นเขาก็อารมณ์ดีและยอมกลับไปเจอเพื่อนๆทั้งสองคนแต่วิลลี่ก็ได้เห็นข่าวร้ายที่หน้าหนังสือพิมพ์ว่าบริษัทเก่าของทั้ง3คนกำลังขโมยเงินบำนาญของเขาอัลเบิร์ตก็เลยกลับมาฉุนขาดอีกครั้งหนึ่งและตัดสินใจที่จะร่วมการปล้นครั้งนี้ด้วยจากนั้นทั้ง3คนก็เดินทางไปหาเฮซุสเป็นคนที่ลูกเขยเก่าของโจแนะนำมาพวกเขาเสนอส่วนแบ่ง 25% แลกกับการให้เฮซุสช่วยพวกเขาวางแผนปล้นเฮซุสก็ตอบตกลงเหลือเวลาอีก20วันก่อนที่บ้านของโจจะถูกยึดพวกเขาก็เริ่มวางแผนและออกสำรวจพื้นที่ถ่ายรูปกล้องนู่นนี่รวมถึงพนักงานอีกทั้งยังต้องออกไปฟิตร่างกายเพื่อให้พร้อมกับการปล้นหลังจากซื้ออุปกรณ์เสร็จและซักซ้อมแผนกันเรียบร้อยก็มาถึงเช้าวันที่จะออกไปปฏิบัติการเช้าวันนั้นโจตามให้เมอร์ฟี่กลับมาที่บ้านและหัดทำอาหารเช้าให้ลูกสาวเหมือนที่เขาเคยทำทุกวันดูเหมือนว่าโจกำลังเตรียมความพร้อมถ้าหากเขาไม่ได้กลับมาเมอร์ฟี่ก็พยายามห้ามโจไม่ให้ทำเรื่องร้ายๆแต่โจก็บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วถ้าหากเขาไม่กลับมาก็เป็นหน้าที่นายที่จะดูแลลูกสาวของนายต่อจากนั้นทั้ง3คนก็มาที่งานเลี้ยงของสมาคมเมื่อได้เวลาพวกเขาก็แอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขโมยรถและขับมาที่ธนาคารทั้ง3คนตกลงกันว่าจะใช้กระสุนเปล่าในการปล้นเพราะไม่อยากให้มีใครต้องบาดเจ็บมาถึงคุณปู่ก็จัดการใส่หน้ากากและเข้าไปในธนาคารยิงปืนขึ้นฟ้าและบอกให้ทุกคนนั้นหมอบลงโจและวิลลี่ก็แยกย้ายให้พนักงานนั้นเอาเงินใส่กระเป๋าส่วนอัลเบิร์ตนั้นจะคอยคุมเชิงอยู่ที่หน้าประตูแต่ตอนนั้นเองก็มีเด็กสาวคนหนึ่งพูดกับวิลลี่ทำให้เขานั้นนึกถึงหลานสาวและกำลังจะเดินไปหาเธอพนักงานได้จังหวะก็เลยกดสัญญาณเรียกตำรวจแต่อยู่ดีๆตอนนั้นคุณปู่วิลลี่ก็ดูเหมือนจะหน้ามืดสาวน้อยคนนั้นก็พยายามช่วยเขาดึงหน้ากากออกตอนนั้นโจก็รีบมาช่วยพยุงวิลลี่ขณะที่พวกเขากำลังจะเตรียมตัวหนีออกไปไอ้ชักพนักงานแบงค์เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็เกิดฮึดสู้และหยิบปืนของยามมายิงใส่อัลเบิร์ตแต่ก็ยิงไม่โดนเพราะว่ามันกากทั้ง3คนก็เล็งปืนไปขู่บอกให้มันวางปืนลงทั้งที่ปืนของพวกเขานั้นเป็นกระสุนเปล่าแต่ไอ้ชักมันก็ไม่ฟังและก็รัวกระสุนใส่พวกเขายิงไปตั้งหลายนัดยืนอยู่กัน3คนแต่ก็ไม่โดนสักลูกอัลเบิร์ตหมั่นไส้ก็เลยแกล้งยิงปืนใส่มันทั้งที่กระสุนไม่มีหัวไอ้ชักร้องกรีดนึกว่าตายแล้วแม่จ๋าอัลเบิร์ตก็บอกมึงจะร้องทำไมกระสุนเปล่าจากนั้นทั้ง3คนก็รีบวิ่งหนีออกมาขับรถหนีออกมาได้ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปตามแผนตัดภาพมาคืนนั้นทั้ง3คนก็มาดินเนอร์ฉลองกันสั่งแชมเปญสั่งอาหารกินกันอย่างเมามันกินกันจนหนำใจกอดคอร้องเพลงกันไปในสวนแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นอาการป่วยของวิลลี่ก็เกิดกำเริบอัลเบิร์ตรีบบอกให้คนนั้นเรียกรถพยาบาลมาช่วยเช้าวันต่อมาตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดและได้ซูมไปที่หน้าของวิลลี่ขณะที่เขาถอดหน้ากากมาครึ่งหน้าตำรวจจึงรู้ว่าผู้ร้ายนั้นเป็นคนสูงอายุตัดภาพมาตอนนี้วิลลี่อยู่ที่โรงพยาบาลหมอได้บอกอัลเบิร์ตและโจเรื่องไตของวิลลี่อัลเบิร์ตก็โกรธเพื่อนที่ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตอนนั้นข่าวทีวีก็ออกภาพเหตุการณ์ปล้นธนาคารไอ้ผู้จัดการร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็คุ้นๆท่าวิ่งของอัลเบิร์ตก็เลยเรียก FBI มาดูเทียบกัน FBI ได้เบาะแสก็เลยจับทั้ง3คนมาสอบปากคำแต่ดูเหมือนว่าเหล่าคุณปู่นั้นจะวางแผนไว้อย่างดีภาพจากกล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงของสมาคมเป็นตัวช่วยยืนยันว่าพวกเขาอยู่ในงานตลอดเวลาที่เกิดเหตุแต่เจ้าหน้าที่ FBI ก็ยังไม่ยอมแพ้วันต่อมาเขาได้พาเด็กสาวที่ช่วยวิลลี่ไว้ให้มาช่วยชี้ตัวคนร้ายแต่เมื่อเด็กสาวเดินไปหยุดที่หน้าของวิลลี่เธอกลับบอกตำรวจว่าเธอจำหน้าคนร้ายไม่ได้ซึ่งดูเหมือนว่าจริงๆแล้วเด็กสาวคนนี้จงใจที่จะช่วยคุณปู่วิลลี่ไว้ FBI เลยหมดพยานและหลักฐานที่จะมาเอาผิดทั้ง 3 คนได้ วันต่อมาโจก็นัดพบกับเฮซุสอีกครั้ง เพื่อเอาเงินส่วนแบ่งและลูกหมาที่จะซื้อให้หลานสาวของเขา โจก็ถามเฮซุสว่านายหักเงินส่วนของนายไปหรือยัง เฮซุสก็บอกว่าผมไม่เอาเงินส่วนแบ่งหรอก เป็นหน้าที่ของสังคมที่จะดูแลผู้สูงอายุ โจก็จำได้ทันทีว่านี่มันเป็นคำพูดของโจรที่ปล้นธนาคาร เขาก็สงสัยว่าทำไมเฮซุสไม่มีรอยสักที่คอ เฮซุสก็บอกว่านั่นคือเคล็ดลับในการสับขาหลอกตำรวจของเขา แท็ททูนั้นเป็นของปลอมปล่อยให้พวกตำรวจนั้นมันหาไปเถอะ แต่อยู่ดีๆตอนนั้นเจ้าหน้าที่อาเลนก็ตามเข้ามาในร้าน เขาเอาของที่โจลืมไว้ที่สถานีตำรวจมาคืนให้ ทั้งสองคนนั่งตัวเก่งตอนที่ตำรวจนั่งลงไปเล่นกับลูกหมา ก็เพราะเงินที่ปล้นมานั้นถูกซ่อนอยู่ในกรง แต่น้องหมาก็เหมือนจะรู้งานกัดนิ้วแม่งไปหนึ่งที จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ขอตัวกลับ หลังจากพวกเขากลับไปแล้ว มิสซี่สาวเสิร์ฟก็ได้เห็นทิปที่โจวางไว้ให้ เรียกได้ว่าเป็นเงินก้อนโตที่เหล่าคุณปู่นั้นแบ่งให้เธอ ทั้ง3คนตกลงกันว่าจะเอาเงินแค่บางส่วน ส่วนที่เหลือใช้นั้นก็จะบริจาคให้สมาคม ตัดมาอีกทีตอนนี้วิลลี่อยู่ในห้องผ่าตัด โดยที่คนบริจาคไตให้เขานั้นก็คืออัลเบิร์ตนั่นเอง ทั้ง 3 คนเป็น roommate กันมาถึง 25 ปี เรียกได้ว่ายอมเสี่ยงตายเพื่อให้เพื่อนมีชีวิตต่อไป สุดท้ายอัลเบิร์ตก็ได้แต่งงานกับแอนนี่ และทั้ง 3 คนก็ได้มีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณ อย่างที่พวกเขาควรจะได้รับ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Going in Style หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นมิตรภาพของชายทั้ง 3 คน ที่บอกว่าเพื่อนนั้นไม่จำเป็นต้องมีเยอะ แต่ขอให้รักกันจริงแค่คน 2 คนก็เพียงพอแล้ว อีกทั้งการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่จนถึงวัยเกษียณ เราก็ไม่ควรจะใช้ชีวิตผ่านไปโดยไร้จุดหมาย อย่างที่ทั้ง 3 คนลุกขึ้นมาทวงความฝันของพวกเขา ไม่ปล่อยให้ใครหน้าไหนไม่ขโมยมันไปง่ายๆ ดูแล้วก็อดนึกถึงตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ว่าพวกเราโดนขโมยความสุขและคุณภาพชีวิตดีๆ ไปมากแค่ไหนแล้วให้กับคำว่าคอร์รัปชัน7 ปีแล้วนะเมื่อไหร่มึงจะไปสักทีสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Going in Style ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2017 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.6 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป 47% เหมือนเดิมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กด sub อย่าปล่อยให้ปุ่มสีแดงมันแยงลูกตา เปลี่ยนเป็นสีเทามันจะดูดีกว่านะแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่ากันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ